สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องผ้าคามของสกลนครนะครับ ผ้าคามก็คือผ้าฝ้ายทอย้อมธรรมชาตินะครับซึ่งมีมานานแล้ว เมื่อก่อนเขาอยากทำเป็นเสื้อผ้าอะไรแต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเครื่องหนังนะครับ คือการต่อยอดผ้าคามเนี่ยก็คือว่าทำเป็นลักษณะแฟชั่นแฟชั่นก็คือเสื้อผ้าหรือ สะพายของสุภาพสตรีหรือของสุภาพบุรุษนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง1ผ้าคาม ที่ทำกันทั่วๆไปส่วนมากจะ คือ ใช้เป็นผ้าคามล้วนๆเช่น หูหิ้ว กระเป๋าที่ถือกระเป๋าพวกนี้ ก็จะเป็นแบบผ้าคามล้วนๆหรือแม้กระทั่ง สายกระเป๋า สายกระเป๋าก็จะเป็นสายผ้าคามล้วนๆนะครับ แต่วันนี้ ทาง ของเราก็นั่งคิดดูว่าโอเค ในเมื่อเราทำกระเป๋าหนังใช่ป่ะครับ เราก็อยากที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าคาม เราก็เลยมาเป็นการซับหนังก็คือตัวนี้นะครับ สังเกตได้ดีๆที่ถือหรือสายถือ เราก็จะใช้เป็นหนังแท้นะครับข้อดีของมันก็คือ1เพิ่มมูลค่ามันครับเพราะว่าคำว่าหนังแท้เนี่ยมันมีมูลค่าของมันคือราคามันจะสูง ข้อดีข้อที่2ก็คือว่ามันจะ ทำให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นครับเพราะหนังแท้นี้ความเหนียวทนมันสูงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ แต่วิธีการทำเนี่ย คือเราจะต้องเน้นในส่วนที่รับน้ำหนักอย่างเช่น ที่ถือของ กระเป๋าเนี่ยเราจะต้อง เน้นเป็นหนังนะครับเพราะว่าแล้วเพราะมันต้องรับน้ำหนัก แล้วก็ข้างในสายของมันเราก็จะต้องทำเป็นหนังแท้ เพราะว่ามันจะต้องรับน้ำหนัก สังเกตได้ดีเห็นยังสายสะพายเวลาเราหิ้วเพื่อสะพายเฉียง สะพายข้างอย่างเงี้ย ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะอยู่ได้คงทนนานซึ่งผ้าคามเองโดยปกติธรรมชาติของมันก็ คงทนอยู่แล้วแต่เรามาเพิ่มมูลค่าโดย ซับเป็นหนังแท้เพิ่มเป็นหนังแท้ขึ้นมาจะทำให้ มันสามารถอยู่ได้เพิ่มขึ้นอีกครับและจะดูดีในสายตาและก็เป็นสากลด้วยครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้ มันก็จะแข็งแรงทนขึ้น รับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจแลมด้วยนะครับสวัสดีนะครับ